สิบ อันดับนักฟุตบอลเลบานอนที่มีราคาแพงที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับ หนึ่ง มุสตาฟา มาตา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร อันดับ สอง ฮุสเซน เซน สามแสนห้าหมื่น ยูโร อันดับ สาม อาลี ซาเบ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ยูโร อันดับ สี่ ฮัสซัน คูลานี สามแสนสองหมื่นห้าพัน ยูโร อันดับ ห้า จิฮัด อายุบ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ยูโร อันดับ หก เซน ฟัตรอน สามแสนสองหมื่นห้าพัน ยูโร อันดับ เจ็ด คาลิล คามิส สามแสน ยูโร อันดับ แปด อามัด คอยรุดดีน สามแสน ยูโร อันดับ เก้า มูฮัมหมัด ซัฟฟาน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร อันดับ สิบ มูฮัมหมัด ไฮดัต สองแสนห้าหมื่น ยูโร กอซิม อันเซน สองแสนห้าหมื่น ยูโร นัตซา นัตซา สองแสนห้าหมื่น ยูโร รามี่ นัตยาริน สองแสนห้าหมื่น ยูโร ซามี่ จูเนียร์ มันฮัต สองแสนห้าหมื่น ยูโร ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Transfer Market